ขนมปังอยู่ในกล่องสองชิ้นนะครับ
ว้าว ไปเอามาจากไหน
เดินสำรวจแล้วไม่เจอสัตว์เลยอะ
และแล้วก็ศพสามไม่สิ
สัตว์หาย
ศพห้า
ตันไม่เจอสัตว์เลยอะ
เมื่อกี้เจอหมูฆ่าไปแล้วสองตัวแล้วก็ตายเพราะ creeper
ครับ เออเนี่ยเจอเห็ดแต่ว่าไม่มีเห็ดแดงนะ
แย่
จริงๆถ้าไม่มีเห็ดแดงมาปลูก
หกแล้ว ไม่มีอะไรให้รับประทาน
เนื้อซอมบี้ไง
เจอแล้วเจอเนื้อหมูแล้ว โอ้กระเด็น ใช่ เจอเหล็กแต่ไม่มี pickaxe pickaxe แต่ไม่เจอเหล็ก
เจอไก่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  ไก่ ไก่
ได้เนื้อหมูมาห้า อุ้ยเฮ้ยฝูงหมู แต่ไม่มีข้าว และก็ศพอู้ฝนตก ดังมากเสียงฝน อะไรยังอยู่ ได้เนื้อหมูมา26แล้ว
ทางนี้ได้เนื้อวัวมา5แล้วก็ได้เนื้อหมูมา6ไม่ได้เนื้อหมูมา9ไก่4
ได้อาหารเยอะชะมัด เจอแต่หมา
ใครลงเหมืองฝากหาเห็ดแดงด้วยนะใครอยู่ในเหมืองอ่ะ
ไปเล่นที่ไหนกันครับเนี่ย
นั่นมันเสียง เจ้าพ่อกินเดอร์
ตอนระวัง skeleton ด้านหน้านะ
เยอะแยะ
นี่หลงทางทำหิวแทน ตัดเลย
ถึงนี่ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน
ฝนตกมา2
นายโกง
ปีกว่ายังไม่หาเลยครับ
นายโกง
แย่ไม่เจอสัตว์เลยแถวนี้ต้องออกไปไกลมากเออใช่
เลยโอพีสินะ
ทำไอ้นั่นสิที่ตกปลา
ไอไลท์เทรน
ยาก
เหล็กเผาเสร็จแล้วนะ26 ก้อนมา
ตอนนี้เอาเสบียงส่ง
ไอไรท์เทรน
เอาเสบียงมาส่งแจ้
เนื้อหมู26เห็นคนกำลังตกปลา เอาเนื้อหมูมาแล้ว เอาที่ตกปลามาดิ
พวกเอ็กมาเล่นด้วยกันไหม
ว่างงานเหรอ
อยู่ที่ไหนกันน่ะ
รับรองฮะ
อย่าบอกพอร์ต
ถอด 25
หยุด หยุด
มีไว้ลิสต์เนี่ย
เออเนาะ
เราเปิดไว้
ไว้ไว้
70 ทำความเห็ดในถ้ำเลยแล้วกัน
ว้า อาหารมาแล้วเต็มเลย
พอขาดแคลนมันก็ขาดแคลน
พอเยอะก็เยอะ
เรือหาย
อะไรนะ
เรือหาย
อ๋อเอ๊ะ
แล้วเปิด map อะไรเล่นกันเนี่ย
ไม่ได้เปิด จ้ะเล่น Survival Survival ล้วนๆวันนี้ลาด้วย
Survival เฉยๆเหรอ
สตาฟว่างงาน
อ๋อ
มัดลุงฟ้า แสงเยอะไปเปล่า ว้าวเหมืองเต็มเลยอุ้ย
ภารกิจต่อไปทำขนแกะฮะเราต้องย้ายจุดสปอน
ขนแกะ
อ่ะเราจะมาสุ่มการหาเพชรดีกว่า ใช้ระบบเก่า16บล็อก
16บล็อกคุ้นๆนะระบบนี้
ใช้ระบบไอ้นั่นดิ
ระบบนี้ทำให้โดนแบนมาหลายครั้งแล้วฮะ
ระบบ Y12
ระบบนี้โดนแบนมาหลายครั้งแล้ว
Y10
ระบบ Y12 ใช้กันทั่วโลก
ระบบจิ้นไฟ
คนละระบบแล้ว
โดนมาหลายคนแล้วนะ
เดี๋ยวนะระบบจิ้นไฟ
เดี๋ยวนะคนละระบบแล้ว
ระบบยาโอยฮะ
เดี๋ยวนะ
ระบบ Engine
การจิ้นวายคืองานของเรา
นะ อันสองชัวร์
เอ๊ะรู้สึกมันจะออกทะเลอีกแล้วนะ
ออกทะเลงานของเรา
สรุปเราจะอู้หรือจะออกทะเลกันครับ
ออกทะเลและอู้ จับปลาสองมือ เปลี่ยนสุภาษิตเพื่อสังคมที่ดีขึ้น
นั่นมันแพ็คนี้มันคุ้นๆนะ
คุ้นๆจริงๆด้วย
เจอสเก
เจอเกย์ เหรอ อืม
เขาไปเล่นด้วยเขาไปเล่นด้วยมีอะไรให้เล่นบ้าง
เจอ
เขาบุกมาแล้วเจ้าพ่อกินเดอร์
เอาตัวเบต้ามาลงเล่นเหรอ
เปิดตัว เปิดตัวเสียงเขาที่นี่ที่แรก
เขาใคร
และที่เดียว
เป็นที่สุดท้ายด้วย
ที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายเหรอเราจะทำอะไรกับเขา
ไม่ใช่ละ
คิดค่าโปรโมทเพลงด้วยนะฮะ
นี่คือ player กิตติมศักดิ์
ค่าตัวหลายร้อยล้านด้วย
<laughs> กี่ล้าน
ลืมอัปเดต
กี่ล้านกี่ล้าน แขกรับเชิญมาแล้ว กำลังอัปเดตตัวเกม
นี่มันอะไร ใครคุณหลงลงมาเนี่ย
ฝึก
ใครมัน
ข้าพเจ้าข้าพเจ้าเอง ลงมาหาเหมือง
ดินได้เยอะแยะมากเลย เมื่อกี้ creeper ระเบิด
ตันแม่น ตันแม่น แล้ว
อุ้ยข้างล่างเหมืองใหญ่ด้วยอ่ะโอ้เจ๋งอ่ะเอ้ยซันลงมาล่างเลยเหมืองใหญ่มาก
ตรงไหนอะ ลงไหนอะ
ที่ผมขุดเมื่อกี้ผมขุดเลือก
หลุมตรงไหนเนี่ย
เมื่อกี้
หลุมที่เอฟตกเหรอ
นี่
อ๋อหลุมที่พี่ตากล้องยืนอยู่ เอาจริงดิ seriously
นั่นแหละ
seriously
ขุดดิ่งโดนแบนนะฮะ
นี่แหละ หลุมนี้เลยโคตรใหญ่อ่ะแร่เยอะด้วยนะ
แบนชิลเลอร์
โอ้โหน่ากลัวมาก
คุณลืมใส่ reason ระบุเหตุผลด่วน
กว้างกว้างมาก
เยอะแยะ
โอ้ I found gold โอ้โอ้ dear โอ้ god
อ้าวเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
โอ้ I found gold
มีคน เปิดแล้ว อู้ เป็นไรสิ แล้วเขาเปิดในน้ำเปล่า วิทองทองทอง
ตอนนี้สตาฟ3คนกำลังจะขุดทองกันแล้วนะฮะ
อันนะ
เฮ้ยขุดแล้วเหรอจิ้นวายจิ้นวาย
เฮ้ยทำ
จิ้นวาย
รู้สึกว่าจะอัดเอาไว้ทันด้วย นายแย่
แย่แย่แย่
นายแย่ถ่ายรูปตอนตาย เดี๋ยวมีพลังงานปิดเข้ามาเป็นข่าวอึกทึก
เจอหมาด้านบนด้วย
มาเยอะ ลงไปแล้วแบบเนี้ยเอาของมาเลย มาแล้วเจ้าพ่อกินเดอร์
จะหาเจอไหมเนี่ยอยู่ตอนไหนกัน
อยู่ไกลมากพูดตรงๆเลย
อยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย XY
ไม่เป็นไรหรอก กำลังลงไปช่วย ไม่นะ เต็มเลย ดามาดามาดามาเอาคลิป pickaxe เอาดิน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  มาให้หมดจะต่อขึ้นไป ก็นี่ไงต่อให้หน่อยเนี่ยเอา pickaxe มาด้วยเดี๋ยวไปขุดทองเอ้ยไม่ใช่เออขุดทองจบแล้ว
เอ้ยนี่คือตกปลาเนี่ยสายสีดำแบบยาว
เอาดิน เอาดิน
ยาวมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่โคเอาดินมา
ตกปลาฮะตกปลา
เอาดินมา
ขอปลาด้วยฮะจะไปเผา
ฮะเอาไปเผา อยู่ด้านล่างไปแหละเดี๋ยว
แย่ แย่นายแย่สันนายแย่
ระวัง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 
นายแย่สัน
เอาเอ๊ะ
อ้าวแล้ว
ใครจะมาเอาเนื้อมาเอาได้ในคลังนะ
ไม่ทำกล่องไม่ทำอะไรไว้เก็บของกันเลยเหรอ
อยู่ด้านล่างฮะอยู่ใน
ด้านล่าง เฮ้ยตากล้องหลบไปดิ จะทำบันได
นายขุดดิ่งกันอ่ะเราลงไปไม่ได้เราไม่กล้าลง
ไม่ต้องกลัว
ไม่ตายเหรอ
ไม่ตาย แค่จะแย่
เฮ้ย creeper อยู่ตรงชายหาด
เสียงดังเยอะมากโอ้ creeper เป็นสาวน้อยชายหาดนี่เอง แหมถ้าทางจะเซ็กซี่บิกินี่
โคตรเยอะเลยอ่ะโอ้โห เราเจอหินแดงนะครับหินแดง
อย่าไปเหลีย creeper นะเดี๋ยวเขาจะอาย
เราจะต่อ creeper กัน
โอ้ยเจอถ้ำอีกแล้วเจอถ้ำอีกแล้ว
นึกออกแล้วเดี๋ยวลากเข้าไปสู้กับซอมบี้ดีกว่า creeper สู้กับซอมบี้
โหดมาก
นี่คือความซาดิสของเจ้าพ่อกินเดอร์นะฮะ
แล้วพอกินเดอร์เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
โหปักคุณฆ่าผมนะเนี่ยเลือดเหลือหนึ่งดาวแล้ว
เจอ redstone เจอ redstone แล้วเจอ redstone
โอ้ยตาย
นั่นไง เจ้าพ่อนอนเตียงไป เจอ lapis หลังลาวาลาวา ยืนเอออยู่ เออ ไม่ซะดีมาก เจอ lapis ลาช็อต
รู้สึกดีอะรู้สึกดีมาก
เดี๋ยวนะรู้สึกดีมากกว่าว่าอะไร
เกรียน
เฮ้ยเจอหินฟ้าด้วยอู้
ฟ้าเรียกได้ไทยแลนด์มาก
เรียกได้แบบว่า
โอปาไทยแลนด์สไตล์
เดี๋ยวตอนตัดต่อต้องใส่เพลงกังนำได้นะฮะ
ไม่ต้องตัดต่อหรอก ขี้เกียจอยู่แล้วเรารู้ คนตัดต่อขี้เกียจทุกคน
แน่นอน
ไอ้ฟาโก้ไอ้ดิก I am digging go โอเค
ฝากไปถ่ายเร็ว
ดิกโก
โอ้โห ใครมาทำน้ำหก creeper บุก creeper ขนาดนั้นเลย นี่เข้ามาอย่างรวดเร็ว ดูท่าทางว่าจะแอบใช้ซอมเบะ มาโดกะแอบโกง เราไม่อภัย นี่เจ้าตัวบอกเราว่า เฮ้ยเราขึ้นทางไหนเนี่ย โอ้โหเสียงดังอ่ะ เจอแล้วว่า ทำไมไม่พูดหรือ
เฮ้ยโอ้ยซอมบี้กัดซอมบี้กัด
โอ้ย เอาดาบเป้า
ได้แล้วได้แล้ว
นี่ปล่อยมาก นี่คือเสียงแห่งเจ้าพ่อกรินเดอร์แห่งสยามไมน์คราฟนะครับทำให้สมดุลของเซิร์ฟแย่หมด
นี่แหละครับตัวการ
ตัวการเลยฮะ ที่ทำให้ต้องเร็วเนี่ย ตัวเป็นๆเลยฮะ
โอ้ยเจอโกอีกแล้วเออ
ชุน
นี่คือเจ้าพ่อแห่งการขุดทองฮะ ที่ไหนมีทองที่นั่นมีเขา
รักทอง
ไม่เจอบ่อลาวา
เรา
เหมือนจะมาสำรวจแล้วนะ
เราเจอน้ำแดงเดือดนะครับ
น้ำแดงเดือด
น้ำแดงเดือด
ชัก ชื่อ
ระวังจะเลดนะฮะ นายแย่ เจอ redstone นะฮะเจอ redstone เจอ redstone แต่ขุดไม่ได้ฮะเพราะไม่มี pickaxe เหล็ก อยู่ไหนกันเนี่ย
เป็น อยู่ด้านบนเลย
หาไม่เจอ
ผมเคยได้ยินมาว่าที่ไหนมีน้ำแดงที่นั่นจะมีเพชรนะฮะ
อ๋อเจอแล้ว
เป็นไปไม่ได้
เคยฟังไว้ เป็นไปได้เป็นไปได้
หนึ่งในล้าน